เธอเปลี่ยนจากรักปลอมเป็นรักจริง ฉันกำลังตาย ช่วยปลดปล่อยฉันทีจากรักเดิม Oh one woo ทรงจำในความมืดมน ทนเดียวดายคร่ำครวญ ติดอยู่กับรักที่มันทิ่มแทงหัวใจ ฉันก็หวังว่าสักวันหนึ่ง จะได้เจอรักใหม่ ตื่นจากความทุกข์ระทมก่อนกินหัวใจ โว้โว้โว้ เพียงเธอเท่านั้น ที่เปลี่ยนจากรักปลอมเป็นรักจริง ฉันกำลังตาย ช่วยปลดปล่อยฉันทีจากรักเดิมได้ไหม ทนเจ็บจากรักปลอม เจ็บช้ำใน ฉันกำลังตาย ช่วยปลดปล่อยฉันไว้ด้วยรักแท้ ความทรงจำที่ไม่มีดี หดหู่กับรักอยู่ อยู่อารมณ์นั้นดั่งตายทั้งเป็น ความเป็นจริงเกี่ยวกับตัวฉัน มีแต่เพียงความขมขื่น มีแต่ฝันร้ายเมื่อเจอหน้าเธอ โอ้โอ้โอ้ เพียงเธอเท่านั้น ที่เปลี่ยนจากรักปลอมเป็นรักจริง ฉันกำลังตาย ช่วยปลดปล่อยฉันทีจากรักเดิมได้ไหม ทนเจ็บกับรักปลอม เจ็บช้ำใน ฉันกำลังตาย ช่วยปลดปล่อยฉันไว้ด้วยรักแท้ One motherfucker. Wow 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 จากรักปลอมเป็นรักจริง ฉันกำลังตาย ช่วยปลดปล่อยฉันไว้จากรักเดิมได้ไหม ทนเจ็บกับรักปลอม เจ็บช้ำใน ฉันกำลังตาย ช่วยโอบกอดฉันไว้ด้วยรักแท้ ช่วยโอบกอดฉัน โอบกอดฉัน มีเพียงแต่เธอเท่านั้น แต่เธอเท่านั้น ที่เปลี่ยนจากรักปลอมเป็นรักจริง ฉันกำลังตาย ตื่นจากทุกๆสิ่งอย่าง